ครับก็พบกับผมอีกนะครับผมนะจากร้าน Numusic เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็สินค้าเข้ามาแล้วนะครับผมนะสำหรับเจ้าเมโลเดียนของยี่ห้อ Master นะครับผมนะวันนี้จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับผมนะสวยงามนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับผมนะมันก็จะเป็นกล่องเคสอย่างดีนะครับผมนะนี่เราเปิดเลยนะครับ ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผมนะก็พร้อมอุปกรณ์ครบชุดนะครับผมนะเป็นอ่าเมโลเดียนคีย์มาตรฐานนะครับผมนะสามสิบสองคีย์นะครับผมนะก็จะมีพร้อมอุปกรณ์นะครับผมนะมีสายเป่านะครับผมหรืออยากจะเป่าแบบสายหรือจะอ่าเป็นตัวนี้ก็ได้นะเป่าเลยไม่ต้องต่อสายก็ได้นะครับผมนี่เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับผมอ่า ส่วนมาดูตัวเมโลเดียนกันนะครับผมนะก็จะมีบอกด้วยนะครับผมนะว่าจะเป็นโน้ตไหนนะครับผมนะก็จะมีฟาซอลาซีโดนะครับผมนะเราก็ดูเอานะครับผมนะ หรือถ้าแบบอยากให้มันแบบจำง่ายๆขึ้นก็สามารถหาสติกเกอร์มาติดเพิ่มก็ได้นะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นคีย์มาตรฐานใช้สำหรับการเรียนการสอนนะครับหรือใช้เล่นก็ได้นะครับผมนะ เป่าเพลินๆกันนะครับผมนะ นี่ก็เจ้า เมโลเดี้ยน Master ตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะนี่ก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะสินค้าก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะที่ร้านเรานะครับผมนะก็จะมีสีเขียวด้วยนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะวันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูนะครับผมนะก็จะลักษณะแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับผมนะ นี่ ก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับหรือท่านใดสะดวกอยากจะมาลองดูสินค้าที่ร้านก็เชิญมาได้เลยกันนะครับ โอเคนะครับผมผมก็ต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เมโลเดียนยี่ห้อ Master ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ